ก็คือขัวหมูเนาะขัวหมูใส่ผักบงพี่น้อง เอาเดินใส่น้ำมันไปโคเลก่อนพี่น้อง
โคเลก่อนน้อย
โอ้ โยโยโย น้ำมันมันจะแตกพี่น้อง
หอมไปพี่น้อง
เติมความ หอม สดชื่น เนาะเพื่อให้ความหอม เนาะ หลังจากที่เฮาขัวหอมให้มันกรอบๆจักหน่อยแล้วพี่น้อง
วัตถุดิบเฮามื้อนี้ก็
แล้วก็ใส่หมูลงไปพี่น้อง เนาะนี่ ก็ใส่หมูลงไปพี่น้อง เนาะ แล้วก็คนพี่น้องเลย ไปเนาะจนให้มันแห้งมันสุกหมดแล้ว โอ้ เซฟพี่น้องเซฟเซฟ โอ้ นี่ถือว่าตอนนี้ซีนเฮาสุกแล้วพี่น้องเนาะซีนเฮาสุกแล้วก็ถือว่าเอาผักใส่พี่น้อง เนาะเอาผักใส่ นี่ ผักบงนี่ก็เป็นผักบงงามๆพี่น้องเลยนี่ผักบงนี่มันเก็บจากน้องเลยพี่น้องน้องหัวเหือนเนาะ ใส่ไป นี่ ใส่ไปแล้ว โย่
มาถือว่าก็ ขัวหมูใส่ผักบุ้งก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องนะมาพี่น้องกินน้ำกันบาทนี่ นี่ข้าวหุงข้าวเจ้ามันจังเข้ากับพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยว ปินไปทางข้างก่อนพี่น้อง เนาะอ่า กินข้าวหมอยแล้วพี่น้อง นี่ หลังจาก มันสุกสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วหน้าตามันก็สิเป็นจังซี่พี่น้อง เนาะ อืม คำแรกแหกมันพี่น้อง อืม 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 เว้ยพี่น้อง ว้า อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องมา อืม อืมเนาะ อ่า อ่า ขี้มูกแตกขี้มูกแตนพี่น้อง อืม อืม อ๋อ กินผักบงหลายๆ จึงจังสิได้ตาหวานพี่น้อง อืม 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 แต่พี่น้องแซ่บ บ่ต้องเฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดซ้ำผู้ดีกินแซ่บพี่น้อง อืม อืม เอาตาทำเพื่อพี่น้อง อืม อืม ก็คือใช่ไม่ชู้พี่น้อง มันฮ้อนพี่น้อง ผักบกมันฮ้อนพี่น้อง ขัวหมูกรอบๆพี่น้อง อืมอืมอืม โสภา อืม โสภาพี่น้อง